สวัสดีครับ ผมแอดมินจากช่องหวยชุดลุ้นโชค ในคลิป EP นี้จะมาแบ่งปันแนวทางหวยสูตรใหม่ ที่พลิกแพลงต่อยอดสูตรคำนวณหวยของมังกรฟ้าเม มาเป็นสูตรหวยทำมือ สูตรเดียวพารวยที่มีสถิติหวยเดินดี เข้าเกือบทุกงวด และที่สำคัญผมคัดเลขดับออกให้ด้วย เพื่อให้ง่ายต่อการคัดเลือกชุดตัวเลขน้อยลง เอาใจแฟนเพจคอหวยทุกท่าน เก็บไปดูเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค งวดวันที่ 1 กันยายน 64 ที่จะถึงนี้นะครับ ก่อนที่จะเริ่มเนื้อหาใน EP ผมขอประชาสัมพันธ์ว่าทางช่องมีเจตนารมณ์อันดี ที่ขอสนับสนุนให้ผู้ชมทุกท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจะถือเป็นการช่วยนำรายได้เข้ารัฐ เสริมสร้างเศรษฐกิจพัฒนาสังคมและสาธารณประโยชน์ต่อประเทศชาติที่ยั่งยืนสืบไป ตามที่ผมได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นคลิปว่าได้พลิกแพลงต่อยอดสูตรคำนวณหวยของมังกรฟ้าเม โดยหลักการทั่วไปของสูตร คือการนำตัวเลขตำแหน่งหลักต่างๆของรางวัลที่ 1 และเลขท้าย 2 ตัวล่างมาบวกติดต่อกัน และเพื่อให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจ ผมจะขอสรุปตามนี้นะครับ คือนำเลขรางวัลที่ 1 มาจดเฉพาะเลขหลักแสน บวกหลักสิบ บวกหลักหน่วยต่อด้วยบวกเลขหลักหน่วยของเลขท้าย 2 ตัวล่างเป็นจำนวน 3 ครั้ง ต่อด้วยบวก 1 ที่เป็นค่าคงที่ และในส่วนของผลลัพธ์ที่ได้ เราจะเลือกเฉพาะตัวเลขหลักหน่วยเท่านั้นนะครับ มาเป็นตัวเด่นตัวยืนในงวดถัดไป ในทางกลับกันแนวทางหวยของสูตรเดียวพารวยของทางช่อง ที่นำมาแบ่งปันจะคัดเลือกเฉพาะตัวเลขหลักสิบของทุกรางวัล ไม่ว่าจะเป็นเลขรางวัลที่ 1 บวกเลขท้าย 2 ตัวล่าง บวกเลข 3 ตัวหน้าทั้ง 2 รางวัล และเลข 3 ตัวท้ายทั้ง 2 รางวัล เราก็จะได้ชุดตัวเลขหลักสิบเป็นผลลัพธ์ เพียงแต่เราต้องบวกต่อเนื่องไปอีก เพื่อให้ได้ตัวเลขตัวเดียว เท่ากับว่าเราจะมีชุดตัวเลขให้เลือก 3 ตัว ตามภาพประกอบในคลิปนะครับ จะเห็นว่าเข้าเกือบทุกงวดที่สำคัญหลักการคำนวณสูตรนี้ยังใช้ได้กับเลขหลักหน่วย เพื่อให้ง่ายต่อการจดจำ ผมจึงเรียกสูตรหวยนี้ว่าสูตรคำนวณเลขหลักสิบนะครับ ดังนั้นนะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลาผมจึงได้สรุปสูตรคำนวณหวยเลขหลักสิบและได้ชุดตัวเลขที่เป็นผลลัพธ์คือเลข 2 เลข 6 และเลข 8 ต่อมาผมจะทำการคัดเลือกเลขออกเป็นอันดับแรกนะครับ และเลขที่ผมเลือกก็คือเลข 6 เพราะเลข 6 เพิ่งออกไปในงวดวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมา ตรงกับเลขท้าย 2 ตัวบนนะครับ คือเลข 61 ส่วน 2 ตัวล่างคือเลข 69 ผมเชื่อว่างวดนี้ไม่มีเลข 6 แน่นอน เพียงเท่านี้เราก็จะได้เลขเด่น 2 กับเลข 8 เป็นเลขตัวยืนนะครับ ต่อมาผมจะทำการคัดเลขดับออก ตั้งแต่เลข 0 เลข 1 เลข 2 และเลข 3 เรื่อยไปจนถึงเลข 9 เพื่อนำตัวเลขที่เหลือมาประกบชุดกับเลขเด่น นำมาเปรียบเทียบกับตารางล็อกโคตรแม่นของเรียงเบอร์จากเพชรวงเล็บใบเขียวนะครับ และลำดับต่อมานะครับ ผมจะคัดเลขดับออกโดยมีเลข 0 กับเลข 3 เพราะเลขดังกล่าวตกหลักหน่วยทั้งคู่สำหรับเลข 0 ตกชุดเลข 50 ส่วนเลข 3 ตกชุดเลข 23 ส่วนเลขดับต่อมาคือเลข 4 ต้องยอมรับว่าปีนี้กองฉลากเหมือนหลงลืมเลข 4 ตกหล่นไว้นะครับ จากทั้งหมด 16 งวด เลข 4 มาแค่ 2 งวดเท่านั้น ส่วนเลข 6 ก็เช่นกันนะครับ มาน้อยมาก ดังนั้นผมขอสรุปชุดเลขดับมีเลข 0 เลข 3 เลข 4 และเลข 6 นะครับ เพียงเท่านี้นะครับผมเราก็จะได้เลขเด่นตัวยืนมาเทียบกับล็อกหวยโดยที่เราจะขีดค่าเลขดับออก เพื่อให้ง่ายต่อการประกบชุด ผมจึงขอเริ่มที่เลข 2 ถ้าใครชอบเลขนี้ผมให้ชุดเลข 2992 ส่วนเลข 1221 นั้นนะครับ กันไว้เผื่อออกเลขวันเกิดพระราชชนนีพันปีหลวง อีกเช่นกัน ถ้าใครชอบเลข 8 ผมให้ชุดเลข 8998 กันไว้เพื่อออกอายุของพระราชชนนีพันปีหลวง และเลข 8558 นะครับ และก่อนจะจบคลิปใน EP นี้ ผมขอฝากช่องหวยชุดลุ้นโชคทาง YouTube และแฟนเพจทุกท่านสามารถกดติดตามดูย้อนหลังแนวทางหวย ไม่ว่าจะเป็นหวยซอง เลขฝัน เลขมงคล หรือสูตรหวยได้ที่เพจ สูตรหวยรวยล้านทาง Facebook นะครับ